สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพี่ก็มารีวิวกับตัวนี้นะครับกับน้ำเสาวรสของดอยคำนะครับเป็นสูตรปกติและก็สูตรน้ำตาลน้อยนะครับช่วงนี้ไวรัสโควิดระบาดนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องกินเครื่องดื่มนะครับที่มีวิตามินซีสูงสูงนะครับมันจะได้ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับก็ถ้าเกิดเราไม่มีตังค์ไปซื้อพวกแอปเปิลองุ่นแล้วก็สตรอเบอรี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเอ้ยเราก็กินแบบไทยก็ได้นะเพราะของไทยเราก็มีครับคุณค่าทางอาหารเหมือนกันครับกับเสาวรสโอเคครับก่อนกินลองอ่านส่วนประกอบกันก่อนนะก็ตัวนี้นะครับให้เหมือนกันนะ น้ำเสาวรส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าตัวที่เป็นสูตรหวานปกตินะครับก็จะเป็นฟรุตโตสไซรัปก็น้ำหวานนั่นแหละ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินซี ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวที่ หวานน้อยนะครับสูตรน้ำตาลน้อยก็เป็นน้ำเสาวรส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแล้วก็วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วัตถุให้ ให้แทนความหวานแทนน้ำตาลนะครับซึ่งสกัดมาจากหญ้าหวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิตามินซี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคมาชิมกันเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้าง ก็ นะครับ พี่อั้นไม่อยากจะบอกนะพี่อั้นกินดอยคำตั้งแต่มันไม่อร่อยจนอร่อยอ่ะคือต้องเข้าใจนะครับในยุคแรกของดอยคำต้องยอมรับเลยว่าเขาทำไม่อร่อยแพคเกจจิ้งก็ไม่สวยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ นอกจากเขาทำแล้วเริ่มมีรสชาติมากขึ้นนะครับ แพคเกจจิ้งก็สวยด้วยอ่าตัวนี้นะครับเป็นแบบของ ปกตินะครับเฮ้ยกลิ่นหอมนะอยู่ตรงอยู่ตรงนี้ยังได้กินเลยได้กลิ่น กลิ่นหอมครับนี่อันนี้เป็นแบบของปกติโอเคเดี๋ยวเรามาลองลินสูตรน้ำตาลน้อยนะครับว่าสีสันจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับอย่างแรกก็คือพี่อันให้ดูเนาะ หวานปกติ หวานแบบน้ำตาลน้อยนะครับสีสัน ไม่ต่างกันนะถ้าดูด้วยสีเดี๋ยวขอดมกลิ่น เฮ้ย คือกลิ่นก็ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่า ทำไมไอ้ตัวหวานน้อยมันกลิ่นหอมน้อยกว่านิดนึงอะหรือว่ามันใส่น้ำตาลน้อยน้ำตาลมีผลต่อกลิ่นเสาวรสหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่า ดมกลิ่นแล้วนิดนึงนิดนึงต่างกันนิดนึงโอเคครับคราวนี้มาชิมรสชาติกัน เฮ้ย สูตร หวานปกตินะครับ คือถ้าเกิดใครกินเสาวรสอ่ะบางทีอาจจะบอกว่าเสาวรสเปรี้ยวใช่ไหมครับตัวนี้เปรี้ยวแบบธรรมดาไม่ได้เปรี้ยวมากนะคือว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบกินเสาวรสเลยเพราะน้ำเสาวรสเปรี้ยวมากแต่พอมาเป็นตัวนี้นะครับเปรี้ยวแบบธรรมดานะแล้วก็จะมีความหวานออกมานะครับก็คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบเปรี้ยวมาก โอเคครับอันนี้ก็เดี๋ยวมาชิมแบบน้ำตาลน้อย เฮ้ย น้ำตาลน้อยนะครับ นอกจากหวานน้อยกว่าแล้ว เฮ้ยทำไมรสชาติเสาวรสมันน้อยกว่า อ่ะเดี๋ยวพี่อันชิมอีกรอบหนึ่งเพื่อความยุติธรรม เออ ชัดเจนเลย รสชาติเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ว่าสูตรน้ำตาลน้อย นอกจากหวานน้อยกว่า แล้วก็ยังเปรี้ยวน้อยกว่านะครับ แปลกอะ ทั้งที่น้ำเสาวรสเท่ากัน คุณใส่น้ำตาลน้อยกว่า มันก็ต้องหวานน้อยกว่าอย่างเดียวสิทำไมรสเปรี้ยวมาน้อยกว่าด้วยก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าโอเคอร่อยนะ เพราะไม่ได้เปรี้ยวจัดนะครับ เพราะไปกินเสาวรสบางที่เปี้ยงก็กินไม่ได้นะเพราะมันเปรี้ยวจัด แต่พอมากินอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่ากินได้นะครับผม ก็โอเคครับ เป็นหนึ่งนะครับ เครื่องดื่มที่เอาไว้ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้อย่าป่วยนะครับ กินเครื่องดื่มที่มีวิตามินซีเยอะๆนะครับ แล้วก็มันจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันครับ โอเคครับ เปี้ยก็ขอจบคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้ครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ